เรียนคณะกรรมการ THAICID ครั้งที่ 13 ทุกท่าน และสวัสดีผู้สนใจงานวิจัยทุกๆคนครับ ผมณัชนนท์ บุญชัย จะมาบรรยายงานวิจัยเรื่อง การจำลองสภาพการไหลของแม่น้ำแม่กลองด้วยแบบจำลองพลศาสตร์การไหลแบบ 2 มิติ โดยคณะผู้วิจัยมีผมณัชนนท์ บุญชัย นิสิตปริญญาโท ภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อาจารย์จิรวัฒน์ คณะสุด และอาจารย์วันดี ไทยสยาม อาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมทรัพยากรน้ำ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ โดยความเป็นมาของงานวิจัยนะครับ แม่น้ำแม่กลองนะครับเป็นแม่น้ำสายสำคัญ และเป็นแม่น้ำสายหลักสายหนึ่งของประเทศไทยนะครับ จากเหตุการณ์มหาอุทกภัยปี 2554 นะครับ มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยเป็นวงกว้างนะครับ รวมไปถึงบริเวณพื้นที่แม่น้ำแม่กลองนะครับ หลายแห่งเกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรงนะครับทำให้เกิดความเสียหายในหลาย ๆ ภาคส่วนครับ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นในการศึกษาหาแนวทางในการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยนะครับ โดยการขุดลอกแม่น้ำนะครับก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่ทำให้เกิดการระบายน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยนะครับ เพื่อศึกษาสภาพการไหลของแม่น้ำแม่กลองด้วยแบบจำลองอุทกพลศาสตร์แบบ 2 มิติ บริเวณที่ราบแม่กลองตั้งแต่สถานีวัดน้ำท่า K11A อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณท้ายเขื่อนแม่กลองไปจนถึงสถานีวัดน้ำท่า K56 อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี และศึกษาสภาพการไหลของแม่น้ำแม่กลองหลังจากมีการขุดลอกตามแผนงานของกรมเจ้าท่า เพื่อช่วยในการระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยในการบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ศึกษาครับ โดยพื้นที่ศึกษานะครับอยู่บริเวณท้ายเขื่อนแม่กลองนะครับบริเวณที่ราบลุ่มแม่กลอง ซึ่งเป็นลุ่มน้ำย่อยของลุ่มน้ำแม่กลอง ตั้งแต่สถานีวัดน้ำท่า K11A อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีนะครับไปจนถึงสถานีวัดน้ำท่า K56 อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับรวมระยะทางประมาณ 56 กิโลเมตรนะครับโดยแม่น้ำแม่กลองในพื้นที่ศึกษานะครับจะมีคลองชลประทานคู่ขนานทั้งสองฝั่งทำให้พื้นที่รับน้ำฝนมีพื้นที่ประมาณ 128 ตารางกิโลเมตรนะครับครอบคลุมจังหวัดกาญจนบุรีและจังหวัดราชบุรีครับผมวิธีการศึกษานะครับแสดงดัง schematic ต่อไปนี้ครับผม 1. รวบรวมและตรวจสอบข้อมูลนะครับโดยข้อมูลที่เรารวบรวมก็จะมีข้อมูลความลึกท้องน้ำนะครับข้อมูลอัตราการไหล ข้อมูลระดับน้ำรายวันนะครับ เราจะนำข้อมูลความลึกท้องน้ำนะครับเข้าแบบจำลอง Mike Zero Mesh Generator นะครับในการสร้างตาข่ายสามเหลี่ยมเพื่อเป็นขอบเขตของแบบจำลองไม้21นะครับและใช้ข้อมูลอัตราการไหลและข้อมูลระดับน้ำรายวันนะครับเป็นขอบเขตเงื่อนไขด้านเหนือน้ำและท้ายน้ำของแบบจำลองครับ หลังจากนั้นจะทำการสอบเทียบแบบจำลองไม้21นะครับโดยการปรับค่าความขรุขระท้องน้ำนะครับ หลังจากที่แบบจำลองเราใช้ได้แล้วนะครับ เราจะทำการวิเคราะห์สภาพการไหลของแม่น้ำแม่กลอง ในสภาพปัจจุบันและในกรณีศึกษาที่มีการขุดลอกแม่น้ำแม่กลองนะครับ หลังจากนั้นจะเปรียบเทียบผลการวิเคราะห์สภาพการไหลครับผมในกรณีปัจจุบันและกรณีขุดลอกครับ ในการรวบรวมและตรวจสอบข้อมูลนะครับ เราจะรวบรวมข้อมูลลักษณะทางกายภาพของพื้นที่ศึกษานะครับ ได้แก่ข้อมูลขอบเขตของแม่น้ำแม่กลอง ได้แก่ข้อมูลเส้นลำน้ำนั่นเองครับ และข้อมูลความลึกท้องน้ำของแม่น้ำแม่กลองนะครับ ซึ่งแสดงดังรูปต่อไปนี้ครับ จะเห็นได้ว่า ทั้งรูปเนี่ยนะครับ ก็จะแสดงความลึกของท้องน้ำนะครับ เป็น เมตรรทกนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการรวบรวมข้อมูลน้ำท่ารายวันของสถานีวัดน้ำท่า K11A นะครับ เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลเงื่อนไขขอบเขตด้านเหนือน้ำของแม่น้ำแม่กลองในแบบจำลอง และรวบรวมข้อมูลน้ำท่ารายวันของสถานีวัดน้ำท่า K55A นะครับ เพื่อนำไปใช้เป็นข้อมูลสำหรับสอบเทียบแบบจำลองต่อไปครับ สำหรับขอบเขตทางด้านท้ายน้ำนะครับ เราจะใช้ข้อมูลระดับน้ำรายวันของสถานีวัดน้ำท่า K56 นะครับ เนื่องจากบริเวณท้ายน้ำมีผลกระทบจากระดับน้ำทะเลนะครับทำให้ไม่สามารถวัดอัตราการไหลได้ เราจึงไม่สามารถใช้ rating curve ในการเป็นเงื่อนไขขอบเขตด้านท้ายน้ำได้ครับผม การประยุกต์ใช้แบบจำลองนะครับ การสร้างความลึกท้องน้ำของแม่น้ำแม่กลองครับจะใช้แบบจำลองย่อย Mike Zero Mesh Generator นะครับในการสร้างตาข่ายสามเหลี่ยมนะครับหรือเราเรียกว่า mesh นะครับเพื่อใช้เป็นข้อมูลขอบเขตพื้นที่ศึกษาในการจำลองสภาพการไหลของแบบจำลองไม้21นะครับ โดยการนำเข้าข้อมูลเส้นขอบเขตลำน้ำนะครับ ก็คือเส้นขอบตลิ่งนะครับ และข้อมูลความลึกท้องน้ำนะครับ หลังจากนั้นจะกำหนดขอบเขต ด้านเหนือน้ำและด้านท้ายน้ำนะครับ จะเห็นได้ว่า mesh เราจะเป็นสามเหลี่ยมนะครับ และจะ interpolate ค่าระดับน้ำ ค่าระดับความลึกท้องน้ำในแต่ละ จุดจุดจุดลงไปใน mesh แต่ละ mesh ครับผม การสร้างแบบจำลองอุทกพลศาสตร์นะครับ จะใช้แบบจำลองไม้21 แบบ flexible mesh นะครับ โดยการนำเข้าข้อมูลความลึกท้องน้ำนะครับ ซึ่งสร้างจากไม้ Zero Mesh Generator นะครับ และเงื่อนไขขอบเขตของแบบจำลองด้านเหนือน้ำนะครับ จะใช้ข้อมูลของน้ำท่ารายวันจากสถานีวัดน้ำท่า K11A นะครับ เงื่อนไขขอบเขตด้านท้ายน้ำนะครับ จะใช้ข้อมูลระดับน้ำรายวันจากสถานี K56 นะครับ และพารามิเตอร์ควบคุมแบบจำลองนะครับ ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ความขรุขระท้องน้ำนะครับ หรือค่า Manning M นะครับ โดยในแบบจำลองไม้21เนี่ยจะใช้ค่า Manning M นะครับ ซึ่งเป็นส่วนกลับของค่า Manning N นั่นเองครับผม ในการสอบเทียบแบบจำลองนะครับ จะสอบเทียบค่าอัตราการไหลและค่าระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำท่า K55A นะครับ โดยการสอบเทียบแบบจำลองตั้งแต่เดือนเมษายน ปี 2561 จนถึงเดือนมีนาคม ปี 2562 นะครับ จะใช้ค่าดัชนีทางสถิติในการสอบเทียบแบบจำลองก็คือ ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์กำลังสองนะครับ หรือค่า R square ครับ ค่า root mean square หรือ error นะครับ และค่า efficiency index หรือค่า EI ในการสอบเทียบครับ สำหรับกรณีศึกษานะครับ จะทำการจำลองสภาพการไหลของแม่น้ำแม่กลองนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายน ปี 2554 นะครับ จนถึงเดือนมีนาคม ปี 2555 นะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงเหตุการณ์มหาอุทกภัยนะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 กรณีก็คือสภาพปัจจุบันนะครับ ไม่มีการขุดลอก และกรณีหลังจากทำการขุดลอกช่วงตำบลท่าตะเคออำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี และตำบลเบิกไพรลาดบัวขาว อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีนะครับ ตามแผนงานของกรมเจ้าท่าปี 2562 ครับ โดยจะทำการวิเคราะห์ระดับน้ำและความเร็วของกระแสน้ำในสภาพปัจจุบันและหลังจากการขุดลอกณตำแหน่งพิจารณาต่างๆในช่วงของการขุดลอกครับผม ตำแหน่งพิจารณานะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 6 ตำแหน่งนะครับ โดย 3 ตำแหน่งแรกนะครับ ก็คืออยู่บริเวณตำบลท่าตะเคอนะครับ จะแบ่งออกเป็นจุดเริ่มต้นพื้นที่ขุดลอกนะครับ ในบริเวณพื้นที่ขุดลอก และจุดสิ้นสุดพื้นที่ขุดลอกนะครับ ส่วนตำแหน่งที่ 4-6 นะครับ ก็จะเป็นบริเวณตำบลเบิกไพรลาดบัวขาวนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นจุดเริ่มต้นขุดลอก ในบริเวณพื้นที่ขุดลอก และจุดสิ้นสุดการขุดลอกเหมือนกันครับผม แสดงดังภาพนี้นะครับ เห็นได้ว่าจุดที่ 1-3 นะครับตำบลท่าตะเคอนะครับ อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ จะอยู่ใกล้ๆต้นน้ำนะครับ และจุดที่ 4-6 นะครับ จะอยู่จังหวัดราชบุรีนะครับ จะอยู่ใกล้ๆกับสถานีวัดน้ำท่า K55A ซึ่งเป็นจุดสอบเทียบของแบบจำลองครับผม ผลการศึกษานะครับ เราจะใช้ค่า Manning N เท่ากับ 0.035 นะครับ หรือค่า Manning M เท่ากับ 28.75 เท่ากันทั้งลำน้ำนะครับ โดยผลการสอบเทียบอัตราการไหลที่สถานีวัดน้ำท่า K55A ช่วงเดือนเมษายนปี 2561 ถึงเดือนมีนาคมปี 2562 นะครับ ได้ค่า R square เท่ากับ 0.98 นะครับ และค่า EI เท่ากับ 0.97 นะครับ โดย 2 ค่านี้นะครับ ยิ่งค่าเข้าใกล้ 1 นะครับ หมายความว่าแบบจำลองเรานะครับมีประสิทธิภาพนะครับ และค่า root mean square error อยู่ที่ 47 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ โดยค่า root mean square error เนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับ ค่าที่เราใช้ในการวิเคราะห์นะครับ โดย ตอนนี้เราวิเคราะห์ค่าอัตราการไหลนะครับ โดยอัตราการไหลเฉลี่ยของสถานีวัดน้ำท่า K55A นะครับ อยู่ที่ประมาณ 400 ถึง 500 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับ ดังนั้นค่า root mean square error อยู่ที่ 47 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ก็ถือว่ามีความผิดพลาดอยู่ที่ประมาณ 10% ครับ ส่วนการสอบเทียบระดับน้ำที่สถานีวัดน้ำท่า K55 นะครับ ก็แสดงดังรูปต่อไปนี้ครับ จะเห็นได้ว่าค่า R square อยู่ที่ 0.98 นะครับ และค่า EI อยู่ที่ 0.93 นะครับ ค่า R square เนี่ยจะบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ ของข้อมูลจากแบบจำลองและข้อมูลจาก Observe นะครับ และค่า EI เนี่ยก็คือค่าความถูกต้องของข้อมูลของเรานะครับ โดยค่า root mean square error เนี่ยอยู่ที่ 0.38 เมตรนะครับ โดยค่าระดับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 4-5 เมตรนะครับ ก็มีค่าความผิดพลาดอยู่ที่ประมาณ 10% เช่นเดียวกันครับ ผลการประยุกต์ใช้แบบจำลองอุทกพลศาสตร์นะครับ การจำลองสภาพการไหลในแม่น้ำแม่กลองด้วยแบบจำลองไม้21 Hydrodynamic นะครับ เราจะทำการวิเคราะห์ค่าระดับน้ำและค่าความเร็วของกระแสน้ำสูงสุดในช่วงมหาอุทกภัยปี 2554 นะครับ ทั้งในกรณีสภาพปัจจุบันและกรณีหลังจากขุดลอกแม่น้ำแม่กลองเรียบร้อยครับ โดยค่าระดับน้ำสูงสุดที่จุดพิจารณาตำบลท่าตะเคอนะครับ จะเห็นได้ว่าในกรณีปัจจุบันและในกรณีขุดลอกเนี่ย กรณีขุดลอกเนี่ยจะเห็นได้ว่าระดับน้ำมีค่าลดลงเล็กน้อยนะครับ ดูจากสีนะครับ โดยสี ฟ้าเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ความลึกอยู่ที่ประมาณ 14 ถึง 14.2 เมตรนะครับ ส่วนสีน้ำเงินเข้มน้ำเงินอ่อนเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ 13.8 ถึง 14 เมตรนะครับ จะเห็นได้ว่าในช่วงการขุดลอกเนี่ยระดับน้ำในช่วงตำบลท่าตะเคอเนี่ยลดลงอยู่ที่ประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับ ส่วนค่าความเร็วของกระแสน้ำนะครับจะเห็นได้ว่าทำให้ความเร็วของกระแสน้ำเนี่ยกระจายตัวได้ทั้งลำน้ำนะครับ เนื่องจากในกรณียังไม่ขุดลอกนะครับจะเห็นได้ว่ากระแสน้ำไหลได้เร็วมาก ไหลเร็วมากในช่วงแคบนี้นะครับ หลังจากทำการขุดลอกแล้วก็จะมีการกระจายตัวของกระแสน้ำทั่วทั้งลำน้ำครับผม ส่วนค่าระดับน้ำสูงสุดบริเวณตำบลเบิกไพรลาดบัวขาวนะครับ จะเห็นได้ว่าค่าระดับน้ำเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนะครับ ค่าความเร็วการไหลนะครับ ก็มีการกระจายตัวทั้งลำน้ำนะครับ โดยจะไม่ได้ ในกรณีสภาพปัจจุบันนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำจะไหลค่อนข้างเร็วนะครับ ในช่วงขอบตลิ่งนะครับ หลังจากทำการขุดลอกแล้วนะครับทำให้พื้นน้ำเนี่ยลึกขึ้นนะครับทำให้ความเร็วการไหลของน้ำเนี่ยลดลงครับผม ผลการศึกษานะครับ ผลการเปลี่ยนแปลงสภาพการไหลสูงสุดหลังจากขุดลอกแม่น้ำณตำแหน่งพิจารณาทั้ง 6 ตำแหน่งที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ จะเห็นได้ว่าบริเวณตำแหน่งขุดลอกตำบลท่าตะเคอนะครับ ระดับน้ำเนี่ยลดลงนะครับ 10 เซนติเมตรถึงประมาณ 40 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความเร็วการไหลนะครับ จะเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โดยบริเวณขุดลอกตำบลเบิกไพรลาดบัวขาวเนี่ยนะครับ ก็ระดับน้ำก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เพียงเล็กน้อยนะครับ แต่ก็มีบางจุดที่มีการเปลี่ยนแปลงถึงประมาณ 20 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความเร็วการไหลเนี่ยก็ลดลงเพียงเล็กน้อยนะครับ สรุปผลการศึกษานะครับ ผลการเปลี่ยนแปลงสภาพการไหลหลังจากทำการขุดลอกแม่น้ำซึ่งได้แก่ระดับน้ำและความเร็วของกระแสน้ำสูงสุดนะครับ พบว่าหลังจากทำการขุดลอกแม่น้ำแม่กลองแล้วระดับน้ำสูงสุดเนี่ยมีค่าลดลงนะครับ ทั้งในช่วงตำบลท่าตะเคอและตำบลเบิกไพรลาดบัวขาว นั่นคือในช่วงที่เกิดอัตราการไหลระดับน้ำสูงสุดเนี่ยค่าระดับน้ำลดลงเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ 5-30 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งสามารถช่วยบรรเทาปัญหาอุทกภัยได้นะครับ ส่วนความเร็วของกระแสน้ำทั้งในช่วงตำบลท่าตะเคอและตำบลเบิกไพรลาดบัวขาวเนี่ยมีค่าเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนะครับ โดยส่วนใหญ่กระแสน้ำเนี่ยไหลได้ดีขึ้นและกระจายตัวทั้งลำน้ำนะครับ ซึ่งทำให้การระบายน้ำในช่วงฤดูน้ำหลากมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ปัจจัยที่มีผลต่อสภาพการไหลของน้ำ ค่าระดับน้ำและค่าความเร็วของกระแสน้ำนะครับ คือปริมาณการไหลเข้าที่ขอบเขตด้านเหนือน้ำ ค่าความขรุขระของท้องน้ำ และค่าความลึกของท้องน้ำที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อทั้งค่าระดับน้ำและค่าความเร็วของการไหลนะครับ จะเห็นได้ว่าค่าความเร็วของการไหลเนี่ยมีทั้งเพิ่มขึ้นและลดลงนะครับ ซึ่งค่าความเร็วของการไหลเนี่ยจะขึ้นอยู่กับค่าความลึกท้องน้ำที่แตกต่างกันในแต่ละเมตร และหน้าตัดการไหลในแต่ละหน้าตัดด้วยครับผม ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณมากครับ